สู้เนาะ มาถางหญ้าจ้ะพี่น้องจ้า ถางหญ้าออกทั้งผัวทั้งเมียแม่แป้งถางตรงนี้เสร็จแล้วนะแม่แป้งถางนะจ๊ะ แล้วกำลังจะเริ่มตรงนี้นะคะ เผานะคะ เผาเศษไม้นะคะเขาบ่ให้เอาไปถิ่มน้ำมันนานในภูเขานะจ๊ะ เลยได้เผา ขึ้นงามบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังออกดอกค่ะ นี่ค่ะจะได้เม็ดมันแล้วค่ะนี่ เลี้ยงเอาเม็ดจ้ะนี่นี่เม็ดเขาจ้ะ นี่ พอเขาแก่แม่แป้งจะเอาเม็ดเขาโปรยโปรยแถวนี้นะคะ ตรงนี้แถวนี้จะให้เป็น สวนแอบผักเสียนไปเลยจ้ะ นะพ่อ ทำงานกันค่ะ แม่แป้ง สู้จนหมดแล้วนะคะร่องหนึ่ง ร่องสองอันนั้นคุณพ่อร่องเดียว สรุปแม่แป้งทำงานเก่งกว่าคุณพ่อเฮ้ ไปเดี๋ยวพาไปขุดตรงนี้อ่ะ พรวนดินนะคะให้ดินไม่ให้ดินเขาแข็งนะคะไป พรวนดินกัน โอ้ย เกลี้ยงตับแล้วพี่น้องจ้ะเอ้ยเบิ่งดู เมื่อยแล้ว กำลังขึ้น ต้นน้อยๆกำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้นเต็ม ได้ขายแต่แท้ละปีนี้แหละสิขายเบิ่งบุเบิ่งดู เบิ่ง ใหญ่ค่ะดอกกระเดีย คุณนะพี่น้อง บ่มีหญ้าแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวคอมมูนเขาให้เอาออกนะคะ เดี๋ยวต้องเอาออกแล้วบ่เหลือแล้ว เอาเป็นหยัง ไว้เป็น บ้านน้อยไว้นั่งเล่นซื่อๆนี่แหละ เฮ็ดหยังเนาะพ่อเนาะ ตรงนี้คุณพ่อเอาออกหมดแล้ว อันนี้แม่แป้งเอาออก ล็อกนี้แม่แป้งเอาออกล็อกนี้แม่แป้งก็เอาออก หมดแล้วจ้ะ นี่ ส่วนล็อกน้อยนี่พ่อเอาออกจ้ะ เราเอาออกได้ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวแม่แป้งมาเฮ็ดต่อจ้ะเนาะ เมื่อยละพี่น้อง เดี๋ยวก็ เป็นรูปเป็นร่างสวยมาแล้วพี่น้องจ้า เมื่อยหลาย จ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเนี่ยเด้อจ้าเด้อไปก่อนละจ้าสวัสดีจ้า